Bienvenue au monde fantastique en plastique.
Welcome to the fantastic plastic world.
Bienvenue au monde fantastique en plastique.
Welcome to the fantastic plastic world.
This is recycled aventure.
สวัสดีค่ะชาวหาดใหญ่นะคะวันนี้มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะจากกรุงเทพมหานครนะคะมาร่วมรณรงค์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะคะเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะวันนี้เรามีสิ่งดีๆที่เป็นสาระประโยชน์นะคะมาให้ผู้บริโภคได้รับทราบนะคะ มีทราบใครมีปัญหาเรื่องชีวิตเรื่องหนี้สินเรื่องอสังหา นะคะ หรือเรื่องอการใช้บริการที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ หรือโทรคมนาคมนะคะวันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมาบอกกล่าวนะคะว่าเอ๊ะการเกิดปัญหาโทรคมนาคมเนี่ยเราจะร้องเรียนที่ไหนยังไงนะคะหรือใครที่มีปัญหาเรื่องการซื้อบ้านไม่ได้บ้านบ้านไม่ได้มาตรฐานนะคะสิ่งหนึ่งที่ผู้บริโภคทำตอนนี้นะคะก็คือการ ดูแลสิทธิประโยชน์ของตัวเองนะคะว่าการซื้อบ้านเราจะทำยังไงให้ได้บ้านที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตหนึ่งนะคะ
ค่ะวันนี้เอ่อมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคมาพร้อมกับใครบ้างคะคุณมนคะ
วันนี้มาพร้อมกับน้องๆเยาวชนนะคะจากจังหวัดตรังนะคะ จังหวัดสงขลานะคะที่เป็นคนในพื้นที่โดยตรงนะคะแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแล้ว
โอ้
และเครือ
ก็จาก
เครือข่ายผู้บริโภคภาคใต้
เครือข่ายผู้บริโภคภาคกลางนะคะวันนี้เรามากันหลายที่นะคะ
ใต้ภาคใต้ ภาคใต้
ภาคใต้ด้วยนะคะมาร่วมกันรณรงค์นะคะในสิ่งที่ในสิทธิผู้บริโภคนะคะสิ่งหนึ่งที่ผู้บริโภคไม่ทราบเลยก็คือสิทธิพื้นฐานห้าประการเนาะ
มีอะไรบ้างคะคุณมนคะ
อ๋ออันนี้เราต้องเล่าสู่กันฟังยาวๆเลยนะคะสิทธิ
กลางโพยนิดนึงนะคะ
ค่ะสิทธิที่จะเข้าถึงสินค้าและบริการที่จำเป็นขั้นพื้นฐานนะคะ
ค่ะ
เช่นอะไรบ้างเครื่องนุ่งห่มยานะคะที่อยู่อาศัยการดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการนะคะ
ค่ะ
สิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนที่จำเป็นเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไปแล้วสามข้อนะคะข้อที่สี่
สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา
สิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมนะคะในกรณีที่เราไม่ได้รับ สินค้าหรือบริการที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะสามารถให้คำแนะนำแล้วก็ข้อ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเขาได้นะคะในการอ่านหนังสือฉลาดซื้อนะคะหรือจะเป็นสมาชิกสนับสนุนองค์กรผู้บริโภคนะคะ ด้วยการสมัครสมาชิกฉลาดซื้อให้กับโรงเรียนที่มีในใจนะคะเพื่อเผยแพร่ข้อมูลให้ลูกหลานๆนะคะ
ร่วมทำบุญกับฉลาดซื้อใช่ไหมคะ
ได้ ใช่ค่ะร่วมเป็นการทำบุญนะคะเผยแพร่ข้อมูลนะคะ ฉลาดซื้อคือหนังสือฉบับหนึ่งนะคะ นิตยสารนะคะ เพื่อผู้บริโภคไม่มีโฆษณา
อ๋อดีนะคะเนี่ย
นะคะ ไม่มีใครที่จะมาบล็อกข้อมูลของเราได้นะคะ เพราะเราไม่มีโฆษณาเข้าไปแทรกในหนังสือนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราอยากให้เป็นสมาชิกนิตยสารก็คือ สิทธิผู้บริโภคหรือความรู้ในสินค้าที่เราต้องการจะซื้อนะคะ มีโครงการสื่อจับตาวิทยุทีวีวิทยุและโฆษณาอันตรายนะคะ ใครชอบดูเลยาบ้าง ค่ะเรยานะคะ ให้ข้อคิดอะไรดีๆกับเราบ้าง หรือว่าให้ สิ่งที่มันเป็นอันตรายต่อลูกหลานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ความคิดเห็นหรือข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะ หรือเบอร์นะคะ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด นะคะ
ไม่มีขายตามแผงหนังสือทั่วไปนะคะ
ค่ะ วันนี้เรามีนะคะ
อยากได้ต้องสมัครเป็นสมาชิกนะคะ
จริงนะคะ ใช่ค่ะ วันนี้ใครอยากได้มาร่วมเล่นเกมเราจะแจกให้เลยฟรีๆนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะได้ไปเอาไปอ่านฟรีๆเลยนะคะ
ค่ะอ่ะตั้งคำถามมันก่อนแล้วกันเผื่อมีท่านใดสนใจเข้ามาตอบนะคะ เราเราจะได้ทราบแล้วจังหวัดสงขลามีคำขวัญว่า
นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ
ค่ะ ค่ะ
เสน่ห์สะพานจิน
ค่ะ
ถิ่นธุรกิจแดนใต้
ถิ่นธุรกิจแดนใต้ เอ๊ะ ถูกไหมเรานะคะขอบคุณที่ร่วมสนุกกับเรา
ขอบคุณมากค่ะ
เย
นี่คือ้ผู้กล้าของเรานะคะ คนแรก
อันนี้เกี่ยวกับจังหวัดสงขลาอีกรอบนึงแหละ
ค่ะ
ดอกไม้ประจำจังหวัดสงขลาคือดอกไม้อะไรคะ
คะขอ
ชื่อกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะพี่ซันดอกไม้ประจำจังหวัดสงขลาคือดอกไม้อะไรคะ
โซฟาครับ
เอ๊ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
รับไปเลยค่ะ
นี่จะเป็นหนังสือฉลาดซื้อนะคะซึ่งจะเป็นนิตยสารเล่มล่าสุดของทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะ
รางวัลนะคะ เห็นไหมคะแจกกันง่ายๆโทษนะคะ
หนังสือเล่มนี้จะไม่มีวางขายตามแผงหนังสือทั่วไปนะคะถ้าเกิดว่าอยากได้ก็สมัครเป็นสมาชิกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอ่านแล้วสามารถ
มีพัดให้ด้วยค่ะ
ค่ะแจกพัดด้วยนะคะแต่วันนี้เราอยากเป็นคนฉลาดต้องอ่านหนังสือฉลาดซื้อนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่
จะได้มีข้อมูลไว้ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ
เคยต่อจิ๊กซอว์ไหมคะ
อ้าว
อ่างั้นมาเล่นเกมกันดีกว่า
อ่า
น้องลองดูว่าในภาพสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีคำใบ้อยู่
ค่ะ
มันจะมีคำไหนต่อตรงไหนแล้วก็ให้เรียงให้ถูกที่ขนาดนี้เป็นจิ๊กซอว์
道士在山坡，高处
ค่ะ
จะเริ่มตรงไหนก่อนอะไรยังไงเดี๋ยวลองดูให้ให้ดูต้นแบบให้ดูต้นแบบนะคะ
未算高，命运在冷笑，暗示前无路。
โอเคเริ่มเลยค่ะ
浮云由身边发出警告，我高视阔步。须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，决不愿停步。冷眼对血路，寂寞是命途。明月影山岗，倍觉孤高。
ได้ผู้ชนะแล้วนะคะ ผู้ประกอบการนะคะ
ผู้ชนะแล้ว
พี่เนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตหลายใบเลยนะคะน้อง วันวันหนึ่งนี่มันโทรมาหาพี่เป็นร้อยๆครั้ง เที่ยงคืนก็ยังโทรพี่ไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าหนี้บัตรเครดิตเนี่ยมันสามารถโทรมาทวงหนี้พี่ได้ใน ระยะเวลาตลอดทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยได้ได้หรือเปล่าคะพี่มีคำถามประมาณนี้
ตามกฎหมายเนี้ยไม่ได้นะคะ หลังหกโมงเนี้ยก็ไม่ได้แล้วค่ะมัน เจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะอ๋อโทรมาเพื่อทวงเงินกับเราได้นะคะ เขาเข้ามาข่มขู่พี่ทางอื่นด้วยไหมคะ
มีข่มขู่ด้วยค่ะน้อง ถ้าไม่ถ้าไม่ใช้หนี้วันนี้นะคะ
ยัง
จะไป ที่บ้าน ไปหาพ่อแม่
อย่างนี้ไม่ได้เลยนะพี่ ถ้าสมมติว่าเขาน่ะนำเรื่องของพี่นะคะ ที่พี่ที่เป็นหนี้นะคะ ไปบอกบุคคลที่สามนี้ผิดกฎหมายเขาสามารถเข้าคุกได้เลยนะคะ เราสามารถร้องเรียนเขาได้และเราไม่ต้องจ่ายหนี้ด้วยได้นะคะพี่คุณยานะคะ จะให้ความรู้เกี่ยวกับการคงสิทธิ์เลขหมายนะคะ ในกรณีที่ว่า เอ๊ะ ฉันอยากได้บริการที่ดี สัญญาณที่ดี ราคาที่ถูก ฉันจะย้ายไปเครือข่ายไหนทำไมต้องมาให้ฉันเปลี่ยนเบอร์ แต่ฉันก็อยากจะย้ายใช้เบอร์เดิมเนี้ยเราทำได้หรือยังคะตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการที่จะย้ายค่ายก็สามารถที่จะย้ายได้แล้วนะคะ
ต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
ซึ่งตอนนี้นี่ก็มีค่าธรรมเนียม เก้าสิบเก้า บาท ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะย้ายค่าย ถ้าเราไม่พอใจค่ายหนึ่งเนี่ยเราก็ต้อง ว่าต้องการที่จะย้ายค่ายก็สามารถที่จะย้ายค่ายได้เลยค่ะ